สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมไว้ครับ
บีค่ะ
และวันนี้เราจะพาทุกคนมาเล่นเกม World of Tank เป็นเวอร์ชัน พี ซี ครับ เป็นเกมแนวรถถังนะฮะ เราสามารถเล่นกับเพื่อนๆได้เพื่อที่จะต่อสู้กับฝ่ายตรงข้าม และได้รับชัยชนะนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมมีโค้ดสำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับสำหรับคนที่สมัคร ไอ ดี ใหม่นะ สามารถดาวน์โหลดเกมได้ที่ด้านล่างหน้าจอนี้ แล้วก็โค้ดอยู่ด้านล่างหน้าจอนี้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเล่นเกมนี้กันว่ามันเป็นยังไง ไป
ปะ
เอาละพลทหาร
ว่าไงครับท่าน
หวังว่าเจ้าจะฟังคำสั่งของข้า
ข้าจะฟังทุกกิริยาทุกคำ
ทราบ
ตับ
<laughs> เอาละครั้งนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนว่ารถถังของเจ้านั้นไวแค่ไหน
ได้เลย แต่เผลอ mark ไป ไม่รู้คนอื่นจะทำตามหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
นี่เขาอยู่หน้าเลยอะเนี่ย
ใช่ ลองขับสิ เร็วแค่ไหน โอเค รถเจ้าเป็นรถถังหนัก
ไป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  เราต้องเป็นสายแอบทำการซุ่มยิงสินะ
ได้เลย ไปทางไหน นำเลย
ถ้าขับแบบซิกแซกเฮ้ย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 โอ้ยศัตรูศัตรู
เฮ้ยเจอศัตรูแล้ว หาที่หลบ หา <laughs> เบรกเข้าพุ่มเลยเหรอ
นี่นี่นี่
ไม่ได้ พุ่มไม่ปลอดภัย มานี่ มานี่มานี่
แล้วต้องทำไงอ่ะ
ตามมา ตามมา
แป๊บนึงม้วนตัวก่อน
เร็ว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 ทางนี้
โอเคได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยเพื่อนโดน เพื่อนโดน เพื่อนโดน
โอ้ย
เฮ้ย ซ้ายมี ซ้ายมี
ไอ้
หลบตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ไปไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปไหน ไปไหน
ทางนี้ทางไหนอ่ะ
ทางนี้ ทางนี้ ข้างบนนี้
กำลังไปกำลังไป
เร็วๆ
เออ
<laughs> ไปหลบหลังหินก่อน หลังหิน หลังหินขวา
นี่เหรอ นี่เหรอ
เร็ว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 
โอเคโอเค
ศัตรูอยู่ข้างหน้าเราเห็นไหมน่ะเอ้ยโอ้ย
กำลังหาอยู่
โอ้ศัตรูเต็มเลยศัตรูเต็มเลย ไปแล้วจังหวะนี้อยู่ไม่ได้แล้ว
โอ้โห
พลทหารบีเจ้าอยู่ไหน เฮ้ยล้อเสียหาย ซ่อมก่อนซ่อม
เขาไม่รู้เธออยู่ไหนอ่ะ
เขาอยู่ข้างขวาเห็นปะขวาเขาเห็นปะเห็นเขาเขาอยู่ทางขวาเธอเนี่ยที่เป็นหลอดเลือดสองหลอดเนี่ยเห็นไหมดูดีๆ
สามร้อยยี่สิบเหรอ
ใช่หลังมา
เลือดเธอสามร้อยยี่สิบปะ
โอ้ จะพังแล้ว เออแตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มันมาเป็นเรือเลย
ออก ออกออกออก เอาละ
โอ้
แก้ตัวใหม่อีกครั้ง
ได้เลยครับท่าน
ฟังคำสั่งให้ดีแล้วหาจุดฉันให้เจอเห็นไหมว่าฉันอยู่ไหนเนี่ย
ทางขวาใช่ไหม
ถูกต้อง เราจะค่อยๆเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหาจุดโพสิชันที่เหมาะกับเราและได้เปรียบ เข้าใจ
โอเค เข้าใจ
เอาละ เราจะค่อยๆเคลื่อนที่ช้าๆนะ ใช้ตึกเป็นที่กำบังอย่างดี
โอเค
มา อยู่ตรงนี้ก่อนเพื่อความปลอดภัย
ท่านต้องตั้งชื่อนะว่าท่านชื่ออะไร
ดู ข้าชื่อไม่มีชื่อข้าคือนาม no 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 name โอเคงั้นไปทางซ้ายขยับไปบ้านข้างหน้าอีกหนึ่งหลังหลัง <laughs> โอ้เสียงหลงเลย
โอเค ที่หนึ่งหลัง หลัง แล้วว่าไปรถถังก็เยอะเหมือนกันนะสงสัยงบประมาณเยอะ
โอเคอยู่ตรงไหนตรงนี้อยู่ตรงนี้เข้าไป เข้าไปเข้าไปพุ่งเข้าไปเลยชนเข้าไปข้างในเออ
เอ้ย กลัวรถเสียหายไม่ใช่อะไร
หลบก่อน ดูศัตรูดูสิ
วิธีแอบเยอะดีเหมือนกันนะเนี่ย
ฉันว่านะศัตรูมันไม่เห็นเลย
นั่นไงนั่นไงซ้ายซ้ายเห็นยังเห็นยัง
ไหน ไปเฮ้ยมันขึ้นที่สูงว่ะมันใช้มันใช้มุมสูงเล่นกับเราพลทหาร
หลบอยู่หลังเพื่อนไม่เป็นไรอยู่หลบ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 
เฮ้ย
เฮ้ยเจอคันนึงเจอคันนึงข้างขวาเห็นเปล่า
เห็นเห็นเห็นรอยิงอยู่
เอ๊ะ
พลทหารถอยมาก่อนพลทหารโดนยิง
เอ๊ะ
ถอยบ้าถอยบ้าถอยบ้า
ฮะ ฮะ
เห็นฉันไหมเนี่ยจะอยู่ทางขวาเนี่ย
โอ้ย แป๊บนึง ทำไม รถมันแบบถอยแล้วไปข้างหน้า
ไม่ลองดูดีๆบางทีข้างหน้าไปข้างหลัง
เหลือร้อยหกสิบแล้วยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
มีที่รักษาไหมรักษาไหม <laughs> แตก โอ้ย เราต้องหนีออกจากมุมนี้ก่อน โอ้ยโอ้ย โอ้ย ถอยแอะ ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลย อ่านี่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 ท่านผู้ชมรู้ไหมว่า World of Tank เนี่ยมีทั้งรถปืนใหญ่รถถังเบา รถถังกลาง และก็รถถังหนักเลยนะ จะเลือกแบบไหนก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะต่อสู้ด้วยวิธีไหน จะบุกโจมตีด้วยความรวดเร็ว หรือจะซุ่มโจมตี แบบเงียบๆ แถมยัง free to win ด้วยนะ ไม่ต้องเติมเงินให้มันยุ่งยาก เราก็สามารถเอาชนะศัตรูได้ครับผม ถ้าเกิดเราฝึกฝนบ่อยๆนะ เออ อย่าลืม ใครอยากเล่นนะครับ ไปดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะ แล้วก็มีโค้ดแจกฟรีสำหรับ ไอ ดี ใหม่ด้วย <laughs> อะไรจะชนะ
ก็บอกแล้วไม่ชนะเราไม่เลิก
เอ่อ
เขาว่าเขาอ่ะต้องเล่นตัวไวๆอ่ะจะได้หนีเขาทัน
ไวๆก็น่าจะเพียวๆอ่ะเมื่อกี้แหละ
ใช่ เอาละ เริ่มได้ท่านนายพล
ไปแล้ว
โอ้ไปไวนะเนี่ย
แน่นอนรถคันนี้มันไว อุ้ยความเสียหายเลย
อ้าว ไม่ไปละ
พุ่งลงมาแรงไปหน่อย <laughs> พุ่งลงมาแรงไปหน่อย
เขาไม่เสียหายแต่เสียใจ
<laughs> เสียใจเรื่องอะไรวะ
ไม่ชนะสักที อุ้ยเธอยิงใครน่ะ
โอ้ย โอ้ย
ไหวไหมน่ะ
โอ้ยเออ
เอ้า
โอ้ย
ทำอะไรนะ
เฮ้ยเธอโดนยิงอยู่
<laughs> ว้าย
ยกหน้ายกหลัง ยกหน้ายกหลัง
ยกหน้า ยกหลัง
<laughs> อย่าลืมคลิกขวาเพื่อล็อกเป้า
ว้าย
โอ้โห เธอเจอสี่ลุมหนึ่งอ่ะ
โอ้ย โอ้
<laughs>
อุ้ยแต่เลือดเยอะอยู่ได้อยู่ได้อยู่
ถ้ากดชิปอะเธอ มันจะเป็นการแบบมุมมองที่หนึ่งอะมันจะยิงง่ายกว่า
อืม
เวลายิงอะมันให้ยิงเฉียงๆเนี่ย เฉียงสี่ห้าองศาแบบเนี้ย เห็นแบบเขาเนี่ย
โอเค
เพื่อที่เวลากระสุนมา
อุ้ย
มันจะได้ฉลับ
เฮ้ยทางขวาทางขวา
เฮ้ยแต่ตัวระวัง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 
ถอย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 อุ้ยเพื่อนยิงใหญ่เลยน่ะ
ใช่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  ทำไมมันทำไมมัน
อุ้ยโอ้โห
อะไรโอ้โหเยอะเยอะ
ดูเพื่อนดิ
โอ้โหบุกไปงั้นเลยเหรอ
อุ้ยไปทางนี้ไปทางนี้นี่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 ซ้ายซ้ายซ้ายมีมีลัดเดียวเอง
ไหน โอเคโอเคกำลังไปกำลังไป เฮ้ยมันไม่หลบแล้วพอแล้ว
เธอระวังระวังระวังมุมนั้นมันโดนมามาบ้านนี่บ้านบ้าน
โอ๊ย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  หลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยคนเอาใครยิงอุ้ยอุ้ยมันมีอีกมันมีอีก สวยแล้ว
ไหน
สวยแล้ว
ว้าย
หลบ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 
ว้ายมันมีหลังเขา
โอเค
เขาตามเธอไปละ ว้าย โอ้โหโอ้โหโอ้โหยิงไม่ออกยิงไม่ออก
ไปยิงมันหน่อย ยิงมันหน่อยแล้วมันจะพังแล้ว มันจะพังแล้วมันจะพังแล้วอีกนิดเดียว โอ้โห
โอ้ยกระสุนไหม
ข้างบนมันยิงเขาอ่ะ
กระสุน โอ้ยงง งง งง
<laughs> สวยหาที่หลบหาที่หลบหาที่หลบเร็ว
หลบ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  หลบ
<laughs> เฮ้ยแต่รอบนี้เราอาจจะชนะก็ได้นะเห็นปะ
โอ้ย
เราเหลือเยอะกว่า
ใช่
เราเหลือหกลำ โอ้โหเพื่อน แต่ละคน เฮ้ยเหลือสี่ต่อสองแล้วอ่ะ โธ่ เพื่อนคนหนึ่ง เอ เอฟ เค หุยเจอกันแล้วครับตอนนี้
เอาเลยเอาเลยเอาเลยยิงเลยเพื่อนเย้
ยิ ง ยิง
ยิงสิ
ระเบิดแล้ว
ตูมเอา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 
เอ้ย ตุ้ม ตุ้ม หันปืนไม่ทันเออ
เอา เอ อ
ลำสุดท้ายลำสุดท้ายยิง
ยิง เอาแล้วจนมุมรอบชนอุ้ยชนก็ได้
โอ้ยต้องใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ อุ้ย
damage เหรอเนี่ย
ใช่ เย
เย้
้
อย่างน้อยเราก็เป็นส่วนหนึ่งให้ทีมชนะนะจ๊ะ
เราชนะแล้ว
วู้
จบไปแล้วครับกับ World of Tank นะครับผม ตอนนี้ใครที่อยากเข้ามาเข้าสู่สนามรบของ World of Tank รถถังนะครับ สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เรามีโค้ดมาแจกฟรีด้วยนะครับ ใครที่อยากใช้ก็เอาโค้ดไปใช้ก็จะได้รถถังของต่างๆพรีเมียมอีกมากมายนะครับ แต่ว่าโค้ดนี้จะใช้ได้เฉพาะคนที่เพิ่งสมัครใหม่นะฮะ ก็วันนี้ถ้าเกิดชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดแชร์
ด้วยนะครับ
ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับ